Una danza que yo no conozco, pero como quiera quiero bailarla. Caminar en la arena por la
เอาล่ะครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาว FIFA Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว Rodrygo จากเรอัลมาดริดสัญชาติบราซิลนะครับ โอ้โห ดู stat ครับ ตอนแรกผมเปิดได้ผมไม่คิดจะรีวิวหรอกครับ แต่ว่าโอ้โห มาดู stat ครับ มันวิ่ง 163 นะครับ โอ้โห มันขี่มอไซค์หรือเปล่า โอเค เรามาดูกันในเกมนะครับว่ามันจะเก่งหรือไม่เก่งนะครับสำหรับ Rodrygo นะครับ ก็เขาอยู่เรอัลมาดริดที่จริงผมพยายามจะไม่รีวิวที่ไอ้นักเตะจากเรอัลมาดริดนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อย ผมเชียร์ทีมทุกทีมบนโลกใบนี้ครับ ยกเว้นเรอัลมาดริดนะครับ โอ้โหก็พอจะรู้นะครับว่าผมเชียร์ทีมไหนนะ โอเคก็ rank อยู่ 890,000 นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตึงนะ ใครว่าไม่ตึงแต่ว่าผมว่ามันตึงนะ โอเคก็มาอยู่ในเกมนะครับ ก็กดเจอคุณ โอ้โหลืมอ่านชื่อคุณฟิก คุณฟิกนะครับ น่าจะคุณฟิกละ FIK นะครับ เดี๋ยวอ่านชื่อใหม่ คุณฟิก้านะครับ คุณฟิก้า 23 นะครับ ก็ยินดีต้อนรับคุณฟิก้านะครับ โอเค มารีวิว Rodrygo นะครับ รีวิวของผมเนี่ยโคตร real เลยนะครับ เปิดได้โอนเวลแล้วก็มากดเลยนะครับ เราจะได้เห็นว่ามันเก่งหรือไม่เก่งหรืออะไรยังไงนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเอาตัวที่แบบโอ้มันเล่นดีแล้วก็ เอามาทำคลิปนะครับ ผมมากดเกมเดียวเลย กากก็กาก กากก็บอกว่ากากนะครับ โอเค มาตัดมาในเกม โอเค มึงมาดีก็ตัดบอลได้ครับ มาที่คันตาน่า โอเค คันตาน่า ให้คีเวล โอเค ยังได้อยู่ว่ะ มาดิ มาดิ จับได้ปะน้อง จับได้ปะน้อง ได้ป่ะ ได้ป่ะ ลิงชิงบอลไปแล้ว โอ้โห ตัดบอลได้ปะ โอ้โห โอ้โห ชิบหายแล้ว มา เฮ้ย ใจเย็นดิ ใจเย็นดิ คายเวิร์ด ใจเย็นดิ กูเข้าสองเลย กูเข้าสองเลย นี่ กูมาดี มาดีวะ มาทุ่มดิ ทุ่มดิ ทุ่มตัวไหน ทุ่ม โอ้โห มึงลีลาว่ะเพื่อน เออ มึงทุ่มมา กดเคลียร์ครับ กดเคลียร์ครับ แล้วไงอ่ะ เบลลิงแฮม มา คันตาน่า มาที่ Rodrygo โอ้โห บอลเล่นมา 25 นาทีแล้วยังไม่ถึง Rodrygo เลย โอ้โห มารีวิว เรียกว่ารีวิวได้ไหมเนี่ย โอเค มา โอ้โห มึงลวกหลบว่ะ ล็อกหลบว่ะ นี่ยังได้อยู่มาดี กูนึกว่าจะเก่งกว่านี้ว่ะ มาดิ ยังได้อยู่ มาคีคันตาน่า มาดี คันตาน่า โอ้ย ขอ Rodrygo เล่นบ้างดิ มา ขอ Rodrygo เล่นบ้างดิเพื่อน ขอ fake shot โอ้โห มึง ไม่ให้ Rodrygo กูโชว์เลยว่ะ โอ้โห เอ้า ไอ้เหี้ยมึง โอ้โห มึงวิ่งมาเหี้ยเลยเนี่ย ไอ้สัตว์แม่งทุ่มไปค่ะ ตรงนึงแม่งวิ่งมาตรงนึง โอเค ได้อยู่ โอ้โห ต่อบอลมั่วไปหมดแล้ว Rodrygo กูยังไม่ได้บอลเลย ได้บอลครั้งเดียว โอเค โอเคยังได้อยู่มา โอเคมากูขอให้ Rodrygo หน่อยเลยหนึ่งช็อตวะ Rodrygo วะโอ้โห มึง ช้าจังวะเพื่อนไม่ได้ speed สักครั้งเลยนะครับโอ้โหว่าจะแบบ speed โชว์สักครั้งไม่ได้ speed เลย โอ้โหมึงก็พิ้วเกินว่ะมึงพิ้วเกินว่ะเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย โอเค โอ้โหเกือบเสียครับ มัวแต่บ่นนะครับโอ้โหเกือบเสียละโอ้ยกดเคลียร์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 โอเคได้อยู่ได้อยู่ฮาคิมิ มา โอ้โหเคลียร์ถึงมาถึงโอ้โหเข้าเท้าเขาอีกแล้ว 0-0 นะครับ Rodrygo ยังไม่ได้โชว์เลยยังไม่ได้บอล2ครั้งก็เสียบอลโอ้โหมึง ขอ speed ครั้งเดียวพอขอ speed ครั้งเดียวพอให้แบบว่าเห็นว่ามันไวแค่ไหนนะ มา โอเคก็บุกขึ้นมาดิน้องบุกขึ้นมาดิก็บุกขึ้นมาดิเพื่อนโอเคมาไคเวิร์ด มาจะไปไหนคีเบลจะไปไหนเพื่อนจะไปไหนวะโอ้โหหายคีเบลคีเบลเปิดโอเคได้อยู่ โอเคโอ้กระตุกกระตุกบางทีคันตาน่าโอ้มาดิ Rodrygo วะ ขอ Rodrygo โอ้โห Rodrygo โอเค ยังไปคันตาน่ายังไงคันตาน่ายังไงโอ้โห เดินเช็คทีคันตาน่า ยังไงวะ มาที่โอ้ยังไง โอเคมาก็มาดิไคเวิร์ด ไคเวิร์ดวะไคเวิร์ดวะโอเคกูขอแซะหน่อยขอแซะหน่อยเถอะโอเคยังได้อยู่มา Rodrygo Rodrygo ขอ speed ว่ะ Rodrygo มาเองว่ะ Rodrygo ยังไงยังไงชะลอก่อนชะลอก่อนเห็นเพื่อนไหมเห็นเพื่อนกูเปิดไปแล้วเปิดไปแล้วยังไงเหรอ ขอ speed ครั้งเดียวนะครับโอ้โหวิ่ง106วิ่ง163โอ้หายเลยว่ะหายเลยว่ะฮาคิมี่บอกเอ้ยมึงรอกูก่อนโอ้โหเปิดแม่นด้วยครับ ก็ขอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นว่ะขอ speed ครั้งเดียวโอ้โห ก็ดูเอานะครับเอ็มบัปเป้ไม่รู้ว่าจะวิ่งทันหรือเปล่านะเจอ Rodrygo ช็อตนี้ไปว่ะ โอเค มาดิมาดิโอเคยังได้อยู่ โอเค โอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นว่ะใจเย็นกาบีเจ้าชายกาบีใจเย็นดิน้องโอเค โอ้โหเป็นไงครับโอ้โหกระโดดด้วยกูเคลียร์ก่อนกูขอเคลียร์ก่อน <laughs> โอเค โอ้ใจเต้นตึกๆเลยว่ะ มาดีมาดีโอ้เขาก็เล่นเก่งเหมือนกันนะเขาก็เป็นเหมือนกันนะครับ ผมก็แบบว่ากูขอชนะหน่อยเถอะกูขอเล่นคลิปนี้ให้ชนะหน่อยเถอะวะ มาเปิดมา มาที่ Rodrygo อีกครั้ง โอ้โหไม่ได้ว่ะโอ้โห ยังไงอ่ะเพื่อน โอเค โอเคตั้งรับกันใหม่ว่ะขอตั้งรับ ยังไงอ่ะโอเคโอ้โหเลนเช็คสองทีว่ะโอ้โหอย่าเพิ่งเปิดเพื่อนใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันก่อนเพื่อนมาดิคันตานะมาเล่นกับ Rodrygo Rodrygo โค Rodrygo ขอไปเอง Rodrygo ขอใจ เอามาดิมาดิ มาดิโอ้โห โอ้กำลังจะลากนะครับแต่ไม่รู้ว่าลากไปจะได้หรือเปล่านะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับ 1-0 นะครับ ก็ Rodrygo ผมคิดว่ามันวิ่งเร็วนะ แต่ว่า มันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่วะผมยังใจอยู่ในเมสซี่นะครับ โอเคก็ต้องลาเพื่อนๆแล้วนะครับ สวัสดีครับ